สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ นี่กสิพาน้องเลิศลักษณ์ยังออกกำลังกายค่ะนี่ ย่างข้างสระการบินไทยด้วยค่ะ <laughs> พ่อบอกว่ารถ เขาว่าเขาหูยี่ดอกพ่อบอกว่ารถหูยี่ดอก เขาว่า ปากคล้องครับกินตะกั่วอย่างเดียวเลยพุ่น ไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น พี่ปีใหม่ก็ย่างออกก่อน น้องเลิศลักษณ์ก็ย่างน้ำก้น ย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกินอย่างเดียว แวะกินหญ้าอยู่นี่ละ เอาจับหางพี่ปีใหม่ยัง
จับบน มาพี่ จับบน ไม่ไปจับบนจับบนจับบนจับ จับจับจับเอิ้นจับเออจับบน
ปีใหม่ว่าให้จับเลยนั่น
จับจับไปดิจับไปได้ จับ จก จกตีจับจับ จับก่อน
จับหางลูกจับหาง พี่ปีใหม่ว่าให้จับพ่อเขาบอก
จับไปดิจับเออ จับไปจับไป
พี่ปีใหม่ดึงถิ่มเลย พี่ปีใหม่ว่าให้จับ คุณ ห่วงหาง
บนจับจับ จับหางบน จับมาเท่าอย่างจับ
พี่ปีใหม่ว่าให้จับ
จับไป
ปัดออกสลัดออกว่าให้จับเลยพุ่น
อย่าไปงัดดาก
อย่าไปแท่งดากพี่ได้นั่นนั่นง่าตัวแหงตะแหลมนั่น
จับเลยจับหาง จับหาง จับหางเออ จับเลย
โดนละเด้บ่ได้จับกันเลยบ่ให้จับ
จับเออน่ะเออน่ะจับเออน่ะจับ
บ่ให้จับพี่บ่ให้จับ จ้ะย่างไปเรื่อยๆออกกำลังกาย จะได้แข็งแรงแข็งแรง จะได้บ่ตื่นบ่เต้นสิพาไปแห่งานแห่การ
ใช้ติดต่อ
ติดต่อมาแห่งานได้เด้อจ้านี่น้องปีใหม่กับน้องเลิศลักษณ์นี่ รับทั่วอาณาจักรคือกันจ้ะนี่แห่งานนี่2 ตัว 100เด้อค่ะมื้อนี้
นอนรับถึง ห้องปิด
ของตอนนั้น มัน ของตอนนั้นมันอันนี้ออกแล้ว หน้ามันจางออกแล้ว
มันจางมันต้องคู่กันไปก่อนมันก็ถึง
แต่ว่ามันสิจาง
สายกินเด้อค่ะนี่แวะกินหญ้าเอาให้กินหญ้าแน่
ถอยถอยอย่าล่ามอย่าล่าม หาเพิ่นหาเพิ่น เออ
ละถอย
โม่ มันสิเงียนมันสิเงียนขึ้นเลยเนี่ย ถอยมา ไปแล้ว แม่น แต่ว่าเล่นถูกกันตายแล้วปึ๊บเลย
<laughs> พี่ปีใหม่ไปแล้วเด้อนั่นพี่ปีใหม่ไปแล้ว
กระเต๊ะ เตะ
นั่นน้องทองเพชรนอนหลับล่ะ
หนังแค่มีหนาไปตีมันเลยก็เขาตีต่อยติดคอต่อสายยันลำออกเลยแต่ว่า
เพิ่นน้องทองเพชรนอนหลับแล้ว
มีหนามันร้อยหลัง
อันนี้ก็บ้านน้องทองเพชร
ว่าบ้านของหัวบ้านของเหลือมีสร้างด้วยกัน
จกกันเอียงอีกถามเอียงกันอีก
ใส่เอาใส่
เขามาเบียดกันกัน
ดัก น้องเลิศลักษณ์ก็ดักพี่ปีใหม่ซ้ำกันเลยเลิศลักษณ์ซ้ำพี่ปีใหม่แล้ว
เขาว่าไอ้ข้างบนนั้นเดี๋ยวตีกัน ก็นั่นไปอันนั้นอันว่าเขาติดการทุกเขาว่าจะเป็น สนุกตีกันไม่นั่งสนุก กว่า
ย่างน้ำกลนกันเลยสายเลยสาย
เห็นยังเสือกฟัง
โอ้ยคนใดนอตดนออิ่มแห้งตดแตกตดแตน หญ้ากะงามงามห่างผ้าปอผ้ากันกิน
ก็เห็นมันเตะออกไปบาง
ออกไปช่วงทั้ง3 ทุ่ม
ผมมันกำลังไปเบิ่งตัวกัน
กินกล้วยแน่พ่อกินกล้วยแน่พ่อว่าซั่น
ว่า เขาตีกันหอบเพี้ยน เพราะว่าถ้าแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ มีสารพวกนี้มาแต่เขาต่างงาน
แวะอีกแล้วพระเอก
ที่เรามัน เลยหลังเราอุ้มนะลูกสาม ปวดออกสนาสายยันถึงทะเล ซ่าโทรศัพท์ลำซ่าโทรศัพท์
เย็น
กินเนี่ยพ่อกินเนี่ยพ่อกระเป๋าคืองามแท้กระเป๋ามันเป็นตาแสบหอมอาปากทาละเพิ่น
ฆ่ากันได้กี่ที่กัน
แสบแห้งแสบแห้ง
เด็กเข้าเลยนะ
ก็จะเขียนกันแล้ววะ
แสบแห้งเลยนี่
ว่า
เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรสิไปน้ำพี่ปีใหม่ตีนั่น ไปเบิ่งไปทางไหนก็ไป
ตามคนหน้าแม่นรถตั้ง ตั้งอะไร ป้อมนี้ ท่านว่า
อิหยังล่ะเลิศลัก ตกใจอีหยังล่ะ
มามา
ไปแยกทางกลับบ้าน
ว่ากล้าไปดิบ้านแต่ของเอง ต่างคนต่างเข้าบ้านแล้ว
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเด้อพี่ปีใหม่เอ้ย
บายก่อน บาย
เลิศลักยังออกกำลังกายกลับบ้านก่อน
มีสาวโรงเรียน
ผุนเห็นผู้สาวว่าผุนละ
มาพี่ หาหนึ่งสี่
ย่างไปเรื่อยๆเรื่อย
มาขอซอยขอซอยพี่พี่
ๆไปกินต้นอิหยังเขาล่ะนี่ เดี๋ยวเขาซอย
สั้นเห็นงาเขายาวไหมเนี่ย
พุ่นเห็นพ่อใหญ่แซมสันบ่พุ่น พุ่น พ่อแซมสัน พุ่นพ่อใหญ่หนุ่มสีก พ่อใหญ่หนุ่มสีก เศร้าตกมันล่ะบ่พ่อใหญ่หนุ่มสีก ยังอยู่บ่ อืม พ่อใหญ่หนุ่มสีก ตกมันบ่ทันได้เศร้าเด้อค่ะนี่
ที่ต้มละ ที่ต้ม แล้วว่าแม่น้ำมันเงินนึง
หลายอย่าเล่นขี้ตมมันสกปรกลูก บ่แม่นน้ำ อ่างชานมชาบักนาวเฮาเด้ นี่ก็พ่อใหญ่หนุ่มเสกเด้อค่ะนี่ ตกมันยังบ่ทันได้เซา หลายเดือนล่ะ อาลาสิ งานใหญ่คือพ่อใหญ่หนุ่มเสกบ่น้อพ่อใหญ่หนุ่มเสกคืองามแท้ นั่นจ้ะ ย่างมาเมื่อยแล้วพ่อก็มาอาบน้ำให้ จะได้เย็นสบาย เย็นบ่ละ กินน้ำอิ่มแล้วก็อาบให้ มีความสุขแห้ง เย็น เย็นแห้งหัวกระสายเฝ้าหัวขากระสายเฝ้าขาเพิ่น
เอาไป อาบน้ำเย็นๆอารมณ์ดีๆ
เย็นบ่ละ เย็นแห้ง
ไปโกรักเลย
ไอ้กกลัก กกลักอยู่บนไหน ผลตีกกลัก โอ้นี่กกลักกกลักอาลาตินี่ โอ้ได้กินหญ้าใบเขาอีกแล้ว เออแสบแห้งแสบแห้ง
อร่อยของอร่อย
ของแสบของนัว
ทำไงกันเด้อ
แค้นได้ลูกแค้นได้
ของโปรดของโปรด
ได้เวลาเขาคอกเขาก็รักแล้วหูดีย่างเขาเลย ก็จะแสบแห้งเนาะ กินแล้วยายวันขึ้นหลังเด้อ นี่ตวนพ่อไปตัดแน่
กินแบบนิ่มๆสะอาดสะอาด แต่พอ รัก
ขอเสียงเบิ่งแซ่บบ่พอถามนั่น
หยุดกินอย่างเดียว
เสียงไม้ไทยหายหลายมือแล้วเสียงไม้ไทยนี่
กินอย่างเดียวเลย กำลังแซ่บ
แซ่บคักแซ่บนัว
แอบบ่แอบบ่
แซ่บอยู่
แซ่บบ่ ครับ
สู่กระเป๋าพอบ่ได้
ครับก่อน แอบบ่ครับ ยังไม่ใช่ไปใส่ ครับ
ค่าหญ้าอยู่พอ
ครับ
เสียงไม้ไทยบ่ได้
ดิงดิงดิง ดิงดิงดิง
รู้สึกว่าพ่อนี่สิหาวกว่าลูก
ใส่ตัวเบิ่ง เรื่องมาดิ
อาใส่ดากเบิ่งลูกใส่ดากเบิ่งได้กินหญ้าใส่ดากเบิ่งดีใจได้กินหญ้าได้กินใบข้าวใส่ดากเบิ่ง
ไปไป ไปได้เลยไป
ใส่ดากเอิ้นใส่ดากให้แม่เบิ่งเอิ้นน่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยดีใจแฮง
ไป
ดีใจแฮงใส่ดาก
เร็ว เร็วเออเร็ว
<laughs> ตั้งกินตั้งใส่
เร็วสายงามยัง เร็ว
<laughs> ใส่งามเอิ้นนั่นดีใจแฮงได้กินดีใจแฮงใส่ดากได้กินหญ้า
เออเออเออเก่งมาก
ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรด้วยจ้าที่ให้ที่อยู่อาศัยครอบครัวพลายเลิศลักษณ์ด้วยจ้า
เก่งมาก
ขอบคุณคุณเสืองคุณสิงห์ด้วยจ้าที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์และครอบครัว
ถ้าทำดีจะได้กินดี
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
อย่าลามลูกอย่าลาม
ครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นำแน่ด้วยจ้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลายเลิศลักษณ์จ้า ฮักเลิศลักษณ์ไว้ในอ้อมกอด แนมเนเด้อจ้า ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลายแต่ก็ให้ฮักดนๆแน่เด้อจ้า ก็อย่าให้เก็บอย่าให้ทุกข์อย่าให้จนเด้อจ้าแม่ FC พ่อ FC ทั้งหลายให้รวยๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง สวัสดีครับ
ครับลูก
ครับลูกครับ
ครับก่อน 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 ครับ
บ่งึดเลยขี้โกงแล้ว รู้สึกว่าจะขี้โกงแล้วพอสั่งบ่ได้แล้ว
ครับลูก ครับบอก ครับ
ครับอยู่ไสน้อ
เสียงไม่ใช่ไม่ใช่ครับลงมา
เร็วๆไหมไทยครับครับงามๆครับ
ครับ ครับก่อนกล้วยครับครับครับ
เลิศลักษณ์ต้องมีแนวหล่อค่ะ
ครับ
บ่งึดใส่ดากอย่างเดียวบ่งึดบ่งึด ใส่ดากอย่างเดียวบ่งึดเลยเพราะนั้นบอกให้สวัสดีครับใส่ดากอย่างเดียว
อยากกับเงินอยากกับเงินคือกัน อยากกับเงินคือกัน
สวัสดีค่ะ